สวัสดีครับอยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับหลังจากที่เราไปเปิดซองชุดใหม่มาแล้วนะฮะเราก็จัด deck กันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะเราจะมาเล่น deck วอริเออร์ ตัวใหญ่นะครับนั่นเองนะครับ โดยใช้การ์ดใหม่ครับตัวนี้นะครับพิธีจบการศึกษาในการเรียก minion ตัวใหญ่ๆใน deck เราออกมาครับแล้วก็มอบยั่วยุและโล่ศักดิ์สิทธิ์ให้มันด้วยนะครับ ก็ตามนั้นนะครับไม่มีอะไรมากครับเน้นตัวใหญ่ตอนช่วงแรกก็เป็นเวทมนต์ในการเอาตัวรอดเท่านั้นเองนะครับไปลุยกันเลย เสียเวลา มาครับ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  come on ไอ้วะเจอ deck ตีแล้ววะ deck ยิง combo ไม่ยิงก็ combo สองอย่างนะครับ
เห็นจะเป็นจุดจบของเจ้า จงยอมรับความโกลาหล
นี่แหละเก็บไว้ ชิวสแลม ผ่านผมว่า combo แหละ deck โอ ที เค นะครับ mage น่าจะไม่ใช่ก็เป็น deck ตีแหละมีสองอย่าง อุ้ยโทเทม โอ้โห ขี้โกง ขี้โกงไง
ข้าจะขจัดความสำคัญตัวผิดของเจ้าซะ
แหม่ไม่อยากฆ่าเลยแมงอย่างนี้เอาไปไปไป
ข้า
ไปไปก่อน
ได้
เดี๋ยวก็นึกออก
โอ้ยมาเด้ โทเทมนี่ก็ดีเหมือนกันนะไล่เวท
วันหนึ่งข้าจะเป็นอย่างท่าน
โอ้โห
เป็นของจริง
อันนี้ไม่ช่วยเลยนะครับ นะเหมือนเดิมครับตีแมงไป ตุดหนึ่งเสียดายตัวนี้นะ อ่ะโล่ไป ยิงตัวมันเองเออยิงไปเลย ปล่อยมันนะครับ โล่งไป ไม่เจ็บเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ลิกจิกจ๊อกสบาย ตีเข้ามา เทิร์นเจ็ด โอ้โหกักกับดักด้วย เอามาแล้ว ลงไป
เลควิสไม่รับใช้ใครทั้งนั้น ไม่ต้องยั้ง
เทิร์นเจ็ดมาแล้วนี่ไงเรียกมาเลย
เล่นกับไฟระวังโดนเผา ร้อนอีกหน่อย ใครยังสลบได้อีก
พอมพอมพอมพอช พอมพอมพอมพอช พอมพอมพอมพอชพอชพอลารารารังโอ้ Come on จั่วการ์ดสองใบจั่วไปเลย
การ์ดเยอะไปแล้วการ์ดเยอะไปแล้ว
เจอมังกร มังกรยักษ์ แล้วเราก็จะลงไล่ลงตัวยักษ์ยักษ์หมดแล้วนะครับ โรศักดิ์สิทธิ์ด้วยอะไรอ่ะ แช่แข็งมินเนี่ยนเอามาเลยแช่มาดิ
เวทมนต์ของเจ้า กระจอกเส้นดี
โอ้ มันเขียนว่าระเบิด
ร้องขอความเมตตาสิ
ไม้เขียวขดส่งฟังคำขา
ห้าห้า
รับมนต์ต้องสาบ
อุ๊ย เยี่ยเสือกเสกอาวุธพิษมา
ก่อกำเนิดกายา
ฮ่า
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
นี่ไงกัดไปดีกว่า ตีหน้ามันดีกว่า ตีนี่ไง ไม่อยากลงเลยอ่ะลงไปก็โดนมันฆ่า ลงไม่ลงมันก็
โรงเรียนนี้ฆ่าคุณ
ต้องลงนะครับลงไปเถอะ
เฮ้อเจ้าร้องแล้วเหรอ
ไต่หน้าไป โคตรโชคดีเนี่ยได้อาวุธพิษนี่พอดีนะครับ เจ็บไปหก อุ๊ย หมด นี่ไงล่ะ ตัวนี้โหดนะครับตายปุ๊บเกิดใหม่นะครับ
วันหนึ่งข้าจะเป็นอย่างท่าน
รู้สึกหนาวกันบ้างไหม หรือก็เป็นเพราะข้า
ยังไงอ่ะ ไม่รอดแล้วมั้ง ต้องฆ่านะตัวนี้ เอาห้าห้ามาเอาหกหกมา ยิงเหรอแช่แข็ง เย้ฆ่าตัวนี้นะ
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
หรือว่าอันนี้ นี่ดีกว่า
เสร็จแล้ว
โอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
เจ้าร้องแล้วเหรอ เจ้าร้องแล้วเหรอ
อย่า ไม่ตายหรอก มั้ง เหลือสิบห้านะครับ หาเวทหาเวท
ศึกษาร่ำเรียนมาหลายปี
หาเวท หาตัวเพิ่ม damage เวท เรานี่นี่มีสิบนะ สิบสองเหลืออีกสิบเองนะครับ
เราต้องการ
ก็ไม่เยอะนะ แช่แข็งว่ะว้าว จั่วหาการ์ด ตีหน้าโอเค โล่ วาวก๊อตว่ะ อืม จบเชิญ
เฮ้อเจ้าร้องแล้วเหรอ ข้าเป็นหนึ่งเดียวกับสุญญะ
โล่อีกอะ สู่การ์ด ได้ของเพิ่ม
ข้าศึกษาร่ำเรียนมาหลายปี
จั่วสามใบ แล้วไง แช่แข็ง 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 ตี ไม่ลดครับ
เจ้าขี้แย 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 เจ้าขี้แย
บีแมงมันไหม
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
เฮ้ยทำไมมันไม่ตาย อ๋อ สวยแล้ว
กลับเข้าห้องไป
มีโล่ก็ยังดีนะครับ เอาโล่ไว้ก่อน
เล่นกับไฟระวังโดนเผา
เอ้ย โล่กู
หน่อย
ออกได้โล่มาใหม่
หมดแล้ว
ก็ยังชั่วนะครับ เออ ลูเซนบาร์ก <laughs> เรียบร้อยโถเกือบตายเหมือนกัน แหมงแช่แข็งกูแช่แข็งกูอยู่ได้นะครับ ไปผ่านไปหนึ่งตา มา ตาสองนะครับ come on เฮ้ย เจอกันแล้วว่ะ
พบกับแก
วัดดวงกันด้วยนะ ใครจะดวงดีกว่ากัน
ชัยชนะหรือความตาย
ว้าวว้าวว้าวเย่
จง ยอมรับความโกลาหล
อันนี้ไม่เอา ได้ดีได้ไหมนี้ก็โอเค เก็บคอไว้นะครับ ใครลงแมงได้ก่อนก็ได้เปรียบนะครับ อุ้ยมาแล้วพิธีจบการศึกษา อาวุธมา เราไม่มีอะดิ ผ่านไป โล่อะผ่านอะไรแล้ว แล้วก็ลงบ้างนะครับ ค้อน เอ้ยลงค้อนเหรอ ก็คอยไม่ได้นี่ จบเทิร์นไป เหมือนกัน อ๋อไม่ใช่ อันนี้มันขวาน ก็ ก็เอาสิครับขวานอ่ะ
เลดวิสไม่รับใช้ใครทั้งนั้น อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตีก็ได้
ข้ายังสลับได้อีก
กลับเข้าห้องไป
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตบไป เดี๋ยวนี้นี่ขวานแล้วก็นี่ในเธอต่อไป ลงเถอะ โอ้ยแมงกูออกมาเยอะแล้วนะเนี่ย นี่ก่อน เอาอาวุธขึ้นมาเอาขวานลงไป
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตีเล่นๆ เดี๋ยวเราจะนี่ครับพิธีจบการศึกษา
หายนะสิ้นหวัง
ตีไป
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
นี่ไม่ต้องใช้โล่ ก็เจ็บไป โล่ วาวก็อต สี่กับเจ็ดยังใช้คอมโบได้อยู่เพราะฉะนั้นเราลงแมงธรรมดาไปก่อน ลงแมงนี่ดีกว่านะครับ
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ตีไปดิ แคร์ละ แปดแปด ถ้าตายเสกมินเนี่ยนค่าไร่เจ็ดขึ้นมาหนึ่งตัวด้วยนะครับ
โรงเรียนนี้ข้าคุม
เจ้าร้องแล้วเหรอ
มันมาแล้ว ที่ไหนใครแคร์ ต้มเขาให้แล้วเอาโล่มาดิ แมงเราหมดยังวะเหลือแต่เดดวิง แล้วไงอ่ะ อย่า ตีตัวไหนก็เจ็บ โว้ โยยุด้วย ยั่วยุด้วยอ่ะ เนี่ย
อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ปึ้ง ตีเข้าหน้าเอาเผื่อมันตายว่ะ
โรงเรียนนี้ข้าคุม
นี่สิ กัดหน้าสองตัว
เฮ้อเจ้าร้องแล้วหรอ
โอ้กัดหน้ามันเอออีกทีเดียว ตริงตริง ต้องโล่แล้วกัดนะครับ ไม่กัดเหรอ กูก็มีตัวนี้ นี่ไงเรา โล่วะโล่วะ ไม่รู้สึกครับ no feeling
โรงเรียนนี้ข้า
กัดมัน ปะโถยอมตายซะก่อนเออ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผ่านไปอีกตานะครับผมแล้วเดี๋ยวอาจจะแถมให้อีกตานึงแล้วกันดูก่อนมาแถมให้นะครับตาที่สามจัดไป
เดดวิง
โรค
พบกับวลีลาแซงกรีนา
ระวังตัวให้ดี
จง
มาเอามือนี่ก็เอานะครับโล่
ยอมรับความโกลาหล
อาซินอส ไล่เยอะเกินไปเอาแมงนี่ดีกว่านะครับเทิร์นแรกๆ มีอาวุธด้วยอ่ะ น้ำมูกไหลแล้ว ว้าว
เสร็จแล้ว
อุ้ยได้เลยอ่ะ quest เสร็จเลยอ่ะ
เจ้าจะให้ราคาเท่าไหร่
ไปไป
เต้นกับข้าหน่อยสิ
เออตู่สี่เหมือนกันโอ้ยยังมีตู่สองมาตัวหนึ่งไอสัตว์ หนึ่งสองสามนะครับเราเหลืออีกขีดหนึ่ง
รู้สึกหนาวกันบ้างไหม หรือจะเป็นเพราะข้า
เต้นกับข้าหน่อยสิ
ได้เหรอ
ยิ่งบกพร่อง ยิ่งแข็งแกร่ง
โอ้
เบอร์
อืม ลงแมงนี่ไป หมด ทำไมมันรีบใช้จังวะ
ลูกปืนใหญ่
พิษเปล่า
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ต้องห่วงครับ ยิงทิ้งเหรอ ตื้ม ยิงทิ้งเหรอ เกิดมาข้าลายเจ็บ
ข้าหาแต่พาหนะชั้นดีเท่านั้น
กูก็ต้องแลกอยู่ดี
ช่วยปลดปล่อยข้า
อู้ ว้าว <laughs> โรศักดิ์สิทธิ์ เจ็บเลยนะเนี่ย แต่เราฆ่าตัวนี้ได้นะครับ โอ้ย โอ้ย
โรงเรียนนี้ข้า
เสร็จแล้ว
เจอแมงนี่เข้าไป
จะร้องแล้วเหรอ
ยิงไฟเหรอ ไม่เป็นไร ตี ตี กลับมาใหม่นะครับ แมงนี่ อุ้ยยิงเก้าไม่เป็นไร กลับมาใหม่ ลดค่าไล่ อาวุธนี่ไหม ต้องใช้แล้วมั้งอาวุธนี่เนี่ยไม่ได้ใช้สักที ไม่ประโยชน์ นี่ดีกว่า
หายนะสิ้นหวังพินาศ
ตบหน้าไป ฟื้นมาใหม่ ไม่มีประโยชน์สามเวทผ่านไป สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฟื้นมาใหม่ โล่เหรอ
การทำลายล้าง อย่าบังอาจต่อต้านข้า
ไม่รอดแล้วมั้ง ไม่รอดแล้วมั้งครับ โอ้โหยิงสิบเอ็ด จั่วการ์ด นี่ เจอโล่อีก หาตำนาน
เต้นกับข้าหน่อย
ลงแมง ลงแมง
ข้ายอมแพ้
เออไม่ทันได้คอมโบ ขวานี่กับลายสิบนี่เลยนะครับไม่เป็นไรก็ชนะไปนะครับโอเคเจอกันใหม่ episode หน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ อ้าวขึ้นพอดีนะครับ ตึง diamond ไป